ผมว่า GC เนี่ยแนวโน้มดีกว่าชัดเจนนะครับ เพราะถ้าเกิดเราตีเป็น uptrend channel เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้คือกรอบล่างของ uptrend channel เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้หลุด low ด้วยดังนั้น GC เนี่ยแถวประมาณ 36.75 เนี่ยก็เป็นจุดในการเริ่มเข้าซื้อได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ aggressive คือซื้อแนวรับเลย ส่วนคนที่แบบรอ confirm นิดนึงก็คือรอ candle ให้มันมีการกลับตัวก่อนก็ได้นะครับ ก็ยกตัวอย่างก็อย่าง รอบอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้มันลงมากรอบล่างรอบนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดคนที่ซื้อตอนแท่งแดงเลยเนี่ยอาจจะได้ราคาต่ำกว่า แต่คนที่ซื้อแท่งถัดไปเวลามีแท่งเขียวปุ๊บเราจะแบบมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
สบายใจกว่า
ใช่ครับเหมือนรอบนี้เหมือนกันนะครับถ้าซื้อแท่งแดงเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะแบบกังวลนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราเริ่มเห็นว่ามีเขียวกลับแล้วเนี่ยนะครับมันก็สบายใจมากขึ้นนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ก็เลือกเอานะครับว่าเราแบบ aggressive แค่ไหนนะครับถ้าแบบเป็นแนว conservative ก็รอ candle กลับตัวก่อนก็ได้ครับ